นี่คือเครื่อง NVR WiFi NVR Hikvision นะครับ รุ่นนี้ก็จะรับกล้องได้ทั้งจากที่เป็นสายแลนนะครับ แล้วก็เป็นกล้อง Wi-Fi ก็ได้นะครับ ผม set add กล้องเข้ามาแล้วนะครับในระบบนี่กล้องออนไลน์แล้วตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูในหน้าเมนู configuration ครับ เมนู Wi-Fi ครับ อันนี้คือเราสามารถตั้งให้ตัว NVR เนี่ยเป็นเหมือนกับ access point นะครับ แล้วก็ให้กล้อง Wi-Fi มาเกาะได้โดยที่เราสามารถจะเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ได้ เปลี่ยนค่าต่างๆ ได้ เปลี่ยน password ได้ มันจะมีเมนู Network bridging ครับ ถ้าเราเปิดเนี่ย แล้วเครื่องจะทำการรวม Network ที่เป็นสายแลนนะครับ เข้ามาทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ NVR เป็นเหมือนกับ access point ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราเอามือถือไปเกาะเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเข้าอยู่ในวงเดียวกับเราเตอร์ แล้วก็ใช้งาน internet ได้ครับ แต่ถ้าเราปิดเมนู Network bridging นะครับ มันจะจ่ายวง IP ที่เราตั้งค่าเฉพาะออกมาสำหรับ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ กล้อง Wi-Fi ที่มาเกาะก็จะได้ IP อีกวงหนึ่งไม่ใช่วงเดียวกับเราเตอร์ตอนนี้ผมเปิดใช้งาน Network bridging อยู่นะครับ โอเค จะทดสอบดูว่าถ้าเราต่อ Wi-Fi กับ NVR เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมเปิดเกาะ Wi-Fi แล้ว นี่นะครับ เชื่อมต่อเสร็จ อันนี้เป็นชื่อที่มันตั้งขึ้นมานะครับ ไปดูการตั้งค่า นี่ครับ มันก็จะได้หมายเลข IP วงเดียวกับเราเตอร์นะครับ ทดสอบ speed test ดูครับนะครับว่าได้ speed test เท่าไหร่นะครับ ปึ๊บลองกด speed test ดูนะครับ Go เนี่ยครับ ก็คือสามารถใช้งาน internet ได้ครับนี่ครับ อันนี้เป็นให้ดูtrick อย่างหนึ่งนะครับ คือตัว WiFi NVR เนี่ย สามารถจะเซตตัวเองให้เป็น access point ได้นะครับ แล้วก็พอเราเปิดโหมดเป็น network bridging เนี่ย มันจะสามารถรวม network ขาแลนขาสายแลนกับขา Wi-Fi ให้เป็นวงเดียวกันนะครับนี่ก็คือ ก็จะสามารถใช้งานได้ทั้งกล้อง Wi-Fi แล้วก็ใช้เป็น Wi-Fi สำหรับมือถือก็ได้ครับ แต่ว่าควรจะใช้กับจุดที่กล้องมีน้อยๆนะครับถ้าใช้งานเยอะปุ๊บเนี่ยไม่ควรจะเอามาแชร์ใช้งานอย่างอื่นนะครับ ควรจะไปสำหรับกล้องเท่านั้นนะครับผม traffic จะได้ไม่เต็มนะครับ